สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ พบกับ On Series วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Icasus M กัน เกมนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วง Close Beta นะคะ เวลาของในเกมนี้นะคะ เป็นแบบ PST นะคะ เวลามาตรฐาน Pacific ซึ่งจะช้ากว่าประเทศไทยประมาณ 15 ชั่วโมง เป็นเซิร์ฟเวอร์แบบ Global นะคะ เดี๋ยว ถ้าดูเวลายังไง เดี๋ยวเพื่อนๆลองเช็ค ดูเวลากันอีกทีนึงนะ อาจจะแบบว่าไม่ตรงกับของไทยซะทีเดียว แต่ว่าตอนนี้นะคะ เกมนี้มีให้ดาวน์โหลดในสโตร์ไทยแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดูได้เลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าเกมนี้มีตัวละครอะไรบ้าง ใน 1 ID เนี่ยเพื่อนๆสามารถสร้างตัวละครได้ถึง 5 ตัวละครด้วยกันทีเดียว ตัวละครแรกนะคะก็คือ Gladiator เป็นนักรบสุดเท่ ชุดเกราะและโล่ อาวุธของเขาก็คือขวานนั่นเองนะคะ ตัวนี้ใช้ดาบได้ด้วย นี่เลยน่าจะมีค่าพลังป้องกันที่สูงเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้แน่นอนว่าน่าจะเป็นตัวที่โจมตีระยะประชิดอย่างแน่นอน ตัวต่อไป Ranger นักธนูสาวของเรานะคะ อาวุธของเขาก็คือ shortbow นะคะ ธนู แล้วก็จะมี Horse Armor ด้วย นี่เลย ตัวยิงไกลใส่ Physical Damage และอาชีพถัดไปนะคะ ก็คือ Assassin นี่เลยนักฆ่า ชุด สีดำเข้มอย่างเท่เลยตัวนี้นะคะ เขาใช้อาวุธเป็นแบบมีดสั้น แน่นอนว่าน่าจะโจมตีระยะประชิดอย่างแน่นอน แล้วก็จะมี skill ที่แบบว่าโจมตีศัตรูได้แบบว่า เพื่อนๆไม่คาดคิดแน่นอนนะคะ ตัวต่อไปก็คือ Wizard ตัวนี้นะคะ เน้นพลังโจมตีแบบเวทมนต์จะเป็นธาตุต่างๆนั่นเอง อุ๊ย ชุดน่ารักเชียวมีผีเสื้อบินๆด้วย และอาชีพสุดท้ายนะคะ Artist ตัวนี้จะมีอาวุธเป็นนี่เลย แปรง <laughs> น่ารักเชียวอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนกับแปรงวาดรูปเป็นพู่กันนะคะ ก็คือเขาบอกว่าจะโจมตีแบบว่าวาดรูปใช้จินตนาการต่างๆโจมตีศัตรูนั่นเอง เอ้ย เดี๋ยวเราลองเล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้น่าจะมาแนวแปลกดีนะคะ แล้วก็น่ารักดีด้วย ไป ลองดูถัดไปกันเลย สามารถแต่งตัวละครได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทรงผม แต่งสีผม เลือกใบหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างชุดให้ดู มีเซต A เซต B เซต C เดี๋ยวเรามาดูดีกว่า จะทรงผมไหนดี นี่อันนี้น่ารักดีไป ลองเริ่มต้นเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ ตั้งชื่อตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปดูกันคร่าวๆว่าเข้าเกมไปเนี่ย แล้วเราจะได้เจอกับอะไรบ้างนะคะ ไปเลย มีเนื้อเรื่องให้เราดูกันด้วยนะคะในตอนต้น ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของเกมนี้ ให้เข้ามาดูกันเราจะไม่สปอยเนื้อเรื่องก็แล้วกันเนอะ ไปแล้ว ข้ามไปสู่ Temple of Elora ตอนนี้เราอยู่บนอะไรเนี่ย เรือเหาะนะคะ ตอนนี้เราจะต้องเข้าไปสู่นี่เลย Temple of Elora กัน จะไปด้วย โอ้โห ไปด้วยวิธี
Thank you for coming.
นี้เลยนะคะ เหาะ ไป
Descendants of the Akirion. The Kabuim Commission is trying to do evil sorcery here.
สามารถบูทนี่ได้ ด้วย สัตว์ขี่เราได้ด้วย กดบูทแล้วก็จะไปได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โอ้โห เป็นม้า เขาเรียกม้าอะไรเมื่อกี้ ยูนิคอร์นหรือเปล่า เท่มากอะ สัตว์ขี่เกมนี้ มาแล้ว เริ่มต้นเนื้อเรื่องกันแล้วนะคะ เข้ามาสู่เนื้อเรื่องบท
Evil god Janalis is the god of destruction that invaded the Midless continent along with the Five Cores.
แรก สามารถกดข้าม Dialog การพูดคุยได้ Quest เป็นแบบ auto quest นะคะ แต่ว่าเราต้องมากดเองนิดนึง ไม่ได้แบบ auto แบบ run ไปเรื่อยๆซะทีเดียว มากดดู แบบสามารถกดหยุดเรื่องราว <laughs> เสพเนื้อเรื่องกันได้ก่อนนิดนึงนะคะ บางเกมไปไว <laughs> เกมนี้ยังพอหยุดได้อยู่ ตอนนี้เราจะต้องไปที่ Calypso Square ไป โอ้โห เหาะไปอีกแล้ว วิชอบอ่ะ เราสามารถควบคุมเองได้ไหม เวลาระหว่างการทำ quest เอาไว้ได้ เลย โอ้ บังคับเองได้หมดเลยนะคะ แต่ก็จะ โอ้ <laughs> บินอยู่นี่ก็จะเวียนหัวนิดนึง เรายังไม่ชินไง เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินเอง อุ๊ย สวยอะ คือวิวสวยทีเดียว โอ้ นี่ เจอกับอะไรเนี่ย monster ตัวใหญ่
Just like Zurog's plan. Be imbued with the power of darkness, you pests!
ต้องไปจัดการกับเจ้าตัวเมื่อกี้นะคะ Guardian Soldier อ้าว ตีพวกไหน อ๋อ ตีพวกลูกน้อง แล้วเราต้องสู้กับตัวใหญ่ไหมล่ะเนี่ย อ้าว quest สำเร็จแล้วนะคะ ให้จัดการ
This place is also swept by the power of darkness.
Guardian 2 ตัว อุ๊ย มีนี่ด้วย อีเวนต์เป่ายิงฉุบ
Give some rest to the conquered archers.
ให้เรามาเป่ายิงฉุบแข่งกับนี่เลย เจ้าตัวนี้นะคะ <laughs> เราดูซิว่าจะเลือกอะไรดี เอากระดาษก็แล้วกัน จะชนะไหม เอาให้เราออกก่อนอ่ะ เขาออกทีหลังอ่ะ โอ้ แต่ชนะ <laughs> ออกก่อนแต่ชนะเฉยเลย อุ๊ย ได้รางวัลตั้ง10,000โกเลยนะคะ โอเค นับถอยหลัง Challenge ครั้งต่อไปอีก 2 ชั่วโมง แล้วก็มีนี่ด้วยนะ กิจกรรมต่างๆนะคะ ตอนเริ่มเกม นี่เลย มี Grand Opening อ๋อ ใกล้เปิดจริงแล้วด้วยนะคะ สำหรับเกมนี้จะเปิดจริงเนี่ยในวันที่ 16 นะ แล้วก็จะมีกิจกรรมนะคะ ช่วง สัปดาห์แรกของการเปิดเกม ไม่ใช่สัปดาห์แรกดิ ไม่กี่วันแรกของการเปิดเกมด้วยตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 นะคะ มีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ย วันแรกนะคะ จะแจก อ๋อ เป็นช่วงเวลาด้วยนะคะ นี่เลย 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ก็จะเป็นประมาณ 8 โมงเช้าของบ้านเราในวันที่ 17 ใช่ไหม จะเป็นราวๆนั้น เดี๋ยวค่อยไปเทียบเวลากันดูอีกที อันนี้จะเป็นเวลา PST นะคะ มาตรฐาน แปซิฟิกเนาะ ได้รางวัลเป็นรายวันนะคะ วันแรกจะได้รับรางวัล 50,000 โก วันที่ 2 ได้ General Recovery Potion วันที่ 3 ก็จะได้เป็นหินนะคะ น่าจะเป็นหินตีบวกอาวุธ รางวัลที่ 4 เป็นตีบวกเกราะ วันที่ 5 เป็นม้วนเทเลพอร์ต วันที่ 7 ก็จะเป็น อุปกรณ์นะคะ Advanced Equipment Summon อ๋อ สามารถสุ่มได้ใช่ไหม อุปกรณ์ระดับ Advanced เลย แล้วก็วันที่ 7 7 วัน 7 วันแรกได้รับรางวัลนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย สัตว์ น่าจะเป็นสัตว์ขี่ระดับสูง เป็นใบ Summon 2 ใบ ว้าว ของดีนะคะ แจกเริ่มต้นในตอนนี้เลย เปิดเซิร์ฟวันที่ตั้งแต่วันที่ 16 นะเพื่อนๆ ช่วงนี้มันยังเป็น close beta อยู่ เดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกที เดี๋ยวมาดูนี่กันรางวัล ตอนนี้มี Daily Login นะคะ จะได้รับเป็นพวกเพชร พวกผง อัญมณีต่างๆ แล้วก็มีหีบสุ่มด้วย อันนี้เป็นหีบสุ่มอะไร หีบสุ่มสัตว์ขี่เหรอ Summon Box อ๋อไม่ใช่ อันนี้จะเป็นหีบนี่นะ หีบเกรด C นะคะ จะเป็นพวกผลไม้ หรืออะไรพวกนี้ วันที่ 7 ก็จะเป็นหีบสุ่มเหมือนกัน วันที่ 5 จะมีม้วนนี่เลย เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ แล้วก็โอ้เยอะแยะมากมายนะคะ ของรางวัล มีรางวัลล็อกอินนี่ด้วย เป็นช่วงเวลานะคะ ใน 1 วันเนี่ย นี่เลย 15 นาทีแรกได้ 50,000 โก 30 นาทีแรกได้ Summon Box 60 นาทีก็ได้เป็น Summon วัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ 2 ชั่วโมง 120 นาทีก็จะได้เป็นนี่เลย ผลึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนกับว่า อัญมณีที่เอาไว้ซื้อของใน Item Mall นั่นเองนะคะ รับทั้งหมดเลย ได้มาแล้ว เรามาดู quest ต่อไปเลยดีกว่า นี่เลย ไม่ต้องกลัวหลงทาง กดไปปุ๊บ เขาจะไปตามตำแหน่งให้ทันทีนะคะ เราจะต้องมาจัดการกับเจ้าพวกนี้เลย ตัว Skeleton Archer ใช่ไหม เรียบร้อย ต่อไปนะคะ กลับไปหา เอเดล มาถึงแล้ว
Belzeros sent you?
นี่เลย quest ของเกมนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พูดคุยกับ NPC ไปเรื่อยๆ ทำตาม mission ต่างๆ ซึ่งก็คือหาพวก item หรือว่าจัดการกับ monster ต่างๆ นั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะผ่าน quest ไปเรื่อยๆ
It is now. Remove the Stone of Darkness and the Stone of Governance.
โอเค quest นี้เรียบร้อยแล้ว ผ่าน chapter ที่2แล้ว ต่อไป นี่เลยหา Stone of Darkness เดี๋ยวขอเวลานิดนึง ปื๊ด ได้มาแล้ว ผ่าน quest อย่างสวยงามนะคะ ตอนนี้ไปเลเวล 4 แล้ว เราต้องมาหากันต่อให้ครบอีก
Good job. I think we got away with this.
เรียบร้อยเยี่ยมไปเลย
Now, all that is left is to let the soldiers get away from the dark power.
แล้วก็ต้อง มาหาสปิริต
Gather all the evil energy that's controlling the archers.
นี่เลย Evil Spirit นะคะ จากเจ้าตัวธนูตัวนี้ เฮ้ย drop ง่ายด้วยอ่ะ หา item ก็ drop ง่ายนะคะ ไปได้เรื่อยๆ ส่วนสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่แบบว่า เอ้ย quest auto ขนาดนี้ เก็บเลเวลง่ายขนาดนี้ มีอะไรน่าสนุกสนุกกันอีกไหม มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ปิดระบบ auto quest แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกมนี้ อุ้ย ยังตามมากันอีก เดี๋ยว อันนี้มอนมันตามมาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่เงียบๆ โล่งๆ ยืนสักนิดนึง สงบแล้ว มาดูกันว่าระบบในเกมนี้ยังมีอะไรให้เราค้นหากันอีกนะคะ นี่เลย World Raid จะปลดล็อกตอนเลเวล 18 เนาะ อุ๊ย เราอยากรู้แล้วล่ะว่าเขาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องเก็บเลเวลเพิ่ม มาดูแผนที่ แวะมาดูแผนที่กันนิดนึง โอ้โห แผนที่กว้างขวางนะคะ อุ๊ย แล้ว อ๋อ สามารถจิ้มในแผนที่แล้วก็เดินอัตโนมัติได้เลยด้วยนะคะ จะมีบอกตำแหน่ง monster ต่างๆ ว่าตัวไหนอยู่ที่ไหนสามารถกด แล้วเขาก็จะเดินทางไปให้อัตโนมัตินะคะ มาดูในเมนูนี้ซะหน่อย Community นะคะ ก็จะมีระบบกิลด์ ระบบทีม ระบบเพื่อน แล้วก็สามารถดูนี่ได้ด้วย ประวัติปาร์ตี้ว่าเราเคยเข้าปาร์ตี้ไหนบ้าง แล้วก็ตรงนี้นะคะ Official Cafe นี่เราสามารถเข้ามาดูข่าวสารของเกมนี้ได้ นี่เลยจะเป็นพวกประกาศต่างๆนะคะ สามารถกดเข้ามาดูในส่วนตรงนี้ได้นะ เราดูที่เราดูในตอนต้นกันที่เมื่อกี้นี้แล้ว มีระบบ Ranking นะคะ ซึ่งสามารถเราเข้ามาดูกันได้ว่ามีใคร Ranking อะไรเท่าไหร่นะคะ ก็จะดูได้ว่า character เนี่ย rank เท่าไหร่ ค่าพลังไปเท่าไหร่กันแล้วนะคะ แน่นอนว่าเราสามารถนี่ได้ กดดูรายละเอียดของ คนที่อยู่ ranking ระดับต่างๆได้นะคะ ว่าเขาใส่อุปกรณ์อะไร บวกอะไรบ้าง อุ้ยโอ้คนนี้โหด บวกไปเยอะเลยทีเดียว แล้วก็ดูซิว่าสัตว์ขี่ สัตว์เลี้ยงอะไรของเขานี่ใส่อะไรบ้างนะคะ สามารถมาส่อง costume เขาได้ด้วย โอ้ เกมนี้มี costume ด้วย ค่าพลังป้องกัน พลังเลือด แล้วก็ระดับเลเวลอะไรอย่างนี้ ก็จะแบ่งเป็นอันดับกันไปนะคะ สามารถมาดูได้ว่าคลาสไหนใครอยู่ top อะไรอย่างนี้ ก็ดูได้นะคะ อันดับกิลด์แล้วก็มี content ด้วย content ของเกมนี้ตอนนี้มีอะไรบ้างเอ่ย ตอนนี้นะคะน่าจะเป็นการ PVP 1 1v1 เนาะ เป็นกิจกรรม Hall of Hero นะคะ แล้วก็มี 3v3 แล้วก็มี Tower of the Lord God โอ้ยมีนี่ด้วยท้าทายหอคอย เยี่ยมไปเลยสำหรับ Challenge นะคะ ก็จะมี Challenge เยอะแยะมากมาย ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเล่นไปแนวทางไหน เพื่อนๆลองมากดดู Achievement การรางวัลที่จะได้นะคะ นี่เลย โอ้ จะมีเป็น Daily ด้วยนะ เหมือนกับเป็น quest ประจำวันนะคะ ทำรายวันว่าทำอะไรบ้าง ตี monster ไปกี่ตัวอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะได้รับของรางวัล เป็นทอง เป็นอัญมณี หรือเป็น EXP ด้วยนะคะ สามารถกดเข้ามารับกันได้ มีกิจกรรมรายสัปดาห์ แล้วก็มี Challenge ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการผ่านด่าน ผ่าน เก็บเลเวล ไปผ่านไประดับต่างๆ นั่นเองนะคะ การเก็บสะสมของ อุ๊ย ดูสิ ได้รางวัลเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้ เป็น นี่ เจ้าตัวอะไรเนี่ย ยกเรียซิลนะคะ เป็นตัวเมล็ดพืชน่ารักเชียว ก็จะสามารถเรียกมาเป็นคู่หูของเราได้ นี่เลย challenge ต่างๆเยอะแยะ กด collect all เลยก็ได้นะคะ รางวัลเมื่อกี้ได้จากการกำจัด monster ต่างๆนั่นเอง แล้วก็มีนี่ด้วยนะ ฉายา เพื่อนๆทำ mission นี่เลยเขามีบอกนะคะ ว่าฉายาอะไร ทำอะไรถึงจะได้รับมานะ แล้วก็แต่ละฉายาเนี่ยนะคะ จะได้ค่า ability เพิ่มเติมด้วย นี่เลยก็จะเป็นความสามารถที่จะเอามาเสริมพลังของตัวเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่า attack พลังป้องกัน ค่าพลังชีพ อัตรา critical แล้วก็พวก smash ต่างๆ โอ้ สามารถเพิ่ม PVP damage อะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ โอ้ ฉายานี่น่าสนใจเลยต้องลองกดเข้ามาดูรายละเอียดของแต่ละอันนะคะ ว่าบวกอะไร ซึ่งมันก็เยอะเนาะ <chuckles> เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไป ต่อมานะคะ มาดูร้านขายของกันนิดนึงดูซิว่าตอนนี้มีอะไรขายกันบ้างเอ่ย หมวดนี้ยังไม่มี เรามาดูหมวด Supply กันดีกว่า หมวด Supply นี่จะมีพวกยา potion ต่างๆนะคะ เติมเลือดของเรานั่นเอง ส่วนค่าเงินในการซื้อก็จะใช้แค่โกเท่านั้นนะคะ โอ้ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะ potion 20 ขวดนะคะ อันนี้เป็นขวดเล็ก 3,500 แล้วก็ระดับสูงขึ้นไปนะคะ ก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น มีนี่ด้วย potion ที่เพิ่มค่าพลังในการโจมตีต่างๆเนาะ ค่าพลังป้องกัน แล้วก็บวก Max HP อะไรอย่างนี้ อ๋อ โอ้ แล้วก็มาดู skill กันบ้างดีกว่านะคะ skill ของเกมนี้เขาจะเป็นยังไง อ๋อ หมวด skill ก็จะมีตารางให้อัพ skill แบบนี้เลย ถ้าดูคร่าวๆตารางแบบนี้เนี่ย น่าจะไม่ต้องมีแบบว่าอัพอะไรผ่านอะไรใช่ไหม ใช่ ก็คือเราต้องลองกดดูนะว่ารายละเอียด skill เนี่ยนะคะเป็นยังไง แล้วก็อัพไปได้เลย แต่ต้องดูด้วยนะว่าเอาแบบว่าที่เราชอบ คือตอนช่วงนี้มันเป็น Closed Beta ไง เพื่อนๆสามารถเข้ามาลองอัพ skill ลองเล่นในอาชีพต่างๆดูได้นะคะ นอกจากที่จะช่วยเขาทดสอบหา bug หาอะไรแล้วเนี่ย ก็ยังได้ลองเล่นกันก่อนด้วยนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่3ถึง ตั้งแต่วันที่2นะคะ ถึงวันที่5นี้ ก็ถ้าเวลาประเทศไทยก็คือวันที่3ถึง5นั่นแหละ <chuckles> เวลานี่ยังค่อนข้างสับสนกันอยู่นะ <chuckles> เพราะว่ามันเป็นแบบเวลามาตรฐานของเขานะคะ แล้วก็ skill เนี่ยจะแบ่งแยกออกไปนะคะ skill ที่ใช้สำหรับการโจมตีที่เวลาเราอยู่บนพื้นดิน skill ที่เราใช้โจมตีในการต่อสู้กลางอากาศ แล้วก็เป็น skill ติดตัว จะแบ่งแยกเป็นการใช้งานไปนั่นเอง โอเค แล้วก็วิธีที่จะทำให้ค่าพลังเราขึ้นสูงสำหรับเกมนี้ด้วยนะคะ ก็คือพวกสัตว์ขี่สัตว์เลี้ยงนี่แหละ นี่เลย สัตว์ขี่ของเขานะคะ ก็จะมีแบบว่าถ้าบินกลางอากาศเนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นสัตว์ขี่ที่อยู่บนบกเนี่ย อยู่บนพื้นดินเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนั่นเอง ก็จะแบ่งแยกกันไป เราสามารถอัพ นอกจากที่จะใส่ไอเทมตัวละครเราได้แล้วเนี่ย ก็ยังสามารถนี่ได้นะคะ ดูของเขาเรียกว่าสัตว์ขี่แต่ละตัวเราสามารถเพิ่มออฟเข้าไปได้อีก อัพเลเวล แล้วก็พวกแบบว่าเสริมค่าพลังต่างๆให้กับเขาด้วยการใช้ของหรืออะไรพวกนี้ได้อีกนะคะ มาแล้วรายละเอียดก็ค่อนข้างเลยเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยวเราค่อยๆศึกษากันไป โอเค ก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากเข้ามาดูรายละเอียดแบบว่าละเอียดลึกๆนะ สามารถกดเข้าไปนะคะ ดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวเราจะทิ้ง Facebook ของเกมนี้ไว้ให้นะคะ ซึ่งจะเป็นช่องทางการดาวน์โหลด แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าของเกมนี้ ซึ่งเพื่อนๆ เมื่อลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเนี่ย ก็จะได้รับของรางวัลพิเศษเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับการลงทะเบียนเข้าไปดูกันในเพจเลย ละเอียดมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปกันจ้า ไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย